สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายค่ะพี่น้องค่ะของมือวันที่10นะคะเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะมีครูจันทรมาพร้อมแล้วก็มี เลขน้องแมวพร้อมค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
ได้ยินบ่ล่ะ
ได้
เจริญพรเด้อ
ยินอยู่ค่ะปู่
เออก็อยู่กับผีกูอยู่เต่าเนี่ยอยู่เต่า
ค่ะ
อยู่เต่าไฟ
ค่ะ
เฮ็ดอาหารหมา บ่ได้อยู่ในเซาดอกบ่ได้สะพัดทันอาหาร ออกมาท่านนี่นั่งท่านนี่พักผ่อนเนี่ย
ค่ะ
เฮ็ดก็เก๊กๆจังซี่ล่ะ
กับปู่
คันบ่เฮ็ดคันบ่เฮ็ดอยู่มันก็ได้บ่เป็นก็ ชั่วสิแล้วนี่ก็โอ้ย คำมับนะครับเมื่อวานนี้มันคำครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปนั่น จะสะดอกเคราะห์
ค่ะ
สะดอกเคราะห์ให้เขาเจ้าอยู่บ้านทั้งบ้านน้องแก้ว
ค่ะ
เฮ็ดเมื่อวานเนี่ย ผมมาส่งไป
ค่ะ
สะดอกเคราะห์มาแล้วบ่ได้มาคนมาก
ค่ะ
โทรมา หลวงปู่อยู่วัดบ่ว่าซั่นอยู่หั่นดอก
ค่ะ
อยู่นี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดไปสินะปู่ก็เฮ็ดเรื่องแม่ว่าเฮ็ดเมื่อวานนี่
อ๋อ
ได้เจริญพรโยมไปแล้วเนาะ
จะเริ่มแล้วนะคะปู่
เจริญพรแอบซี่ติ
ค่ะจะเริ่มแล้วค่ะ
ลืมหน้าลืมหลังที่ว่ามันท่าน
เออ
แต่พี่ว่าโอ้เขาเรา คือ พอเฮ็ดกันท่านว่าอีดีเนาะเขาเรามัน ต้อง ลืมหน้าลืมหลัง
<laughs> กับปู่
แต่พอ60 ปีนี่ลืมหน้าลืมหลังนี่
กับปู่
ทำวัดวานบ่ทำเอาอีกเพิ่น โอ้
<laughs>
เอามันทำเดี๋ยวได้เอา
ค่ะ
น้องแม่มาเมื่อวาน
ค่ะ
มาตนาเสียงนี่ละ
ค่ะ
นาเสียวัดสารคามเฮานี่ละ
ค่ะ
แม่นครับ เคยส่งยา ที่ส่งยาให้ เจ้ามันก็คือได้บ่ สุดแล้วก็มีว่าโทรมาแน่เนี่ยมาถามกันบอก
ค่ะ
ยาสมุนไพรสอง เขียนเอาเด้อ
ค่ะ
53
253ค่ะ
สองตัวนี้32
32ค่ะ
โอ้ยเด่นก็ได้เด่นเด่นเด่นเหมือนนั่นเด้ เด่น03 05เด้เนาะ
ค่ะปู่
มาเป้ากันอยู่เด้เรื่องแมว แล้วได้มากครับ ตัว53กับ32นั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวนั่งนี่ มันเห็นเลข2กับเลข0เนี่ยเรียนบูมาหา
2กับ0ติค่ะปู่
2กับ0เรียนมาหาไป
ค่ะ
เรียนลงไปก็มันไม่มาก็มาจอดที่กูเนี่ย
ค่ะ
ยอดกันเนี่ย <coughs> ก็ เอา น้องแมว
ค่ะ
น้องแมวมาเห็น
ค่ะปู่
งามอยู่ งามเนี่ย
จ้าปู่ค่ะ
2 53เนี่ย
ค่ะ
ก็ไป2 3 5ก็ได้
ค่ะปู่
เป็นเลขน้องแมวน้องแมวท่านเห็นได้เที่ยหรอก
จ้าปู่
น้องแมวสามสีขาบมากควักใส่ไข่ข้นหมดเนี่ย
โอ้หูเนาะค่ะปู่
แมวบางตัวมันควัก ควักเดี่ยวไว้ไว้ไว้ ทั้งขางไว้ไว้ขาบมากปลูกไว้ให้
ค่ะ
เดี๋ยวห้องแมวไปเลยเมื่อเอาไป ก็ได้โศกน้ำเดียวอยู่
ค่ะ
โศกน้ำน้องแมวเดียวอยู่
ค่ะ
แมวสามสีหมดเนี่ย
จ้าปู่
แมวสามสี
ค่ะ
ผู้จันทรเนี่ย หมาตายวันนี้
ค่ะ
หมาตายแล้วครับแต่ว่าให้เฮ็ดบางอย่างกูมีแต่เจ้าเนี่ยพระแถวนี้เฮ็ดให้หมาเฮ็ดให้สัตว์เฮ็ดให้ไก่ ไก่ตายก็เฮ็ดเป็น ก็สัตว์เอามาหิงสาน่ะเนาะ
ค่ะ
สัตว์หลายเรียกว่าสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายมหิงสาคือสัตว์ทั้งหลาย หมาสามตัวหมาน้ำหมาน้ำหกหาสามน้ำ
50กับ53มาติค่ะปู่
ระวังกัน
ค่ะ
สามตัวแล้วว่าหมาน้ำหาน้ำหก
ค่ะ
ผู้ที่เตียว6 3ก็แล้วแต่เจ้าเตียวซ้ำนี่รับกินหลายกันเนาะ
ค่ะ เอาปู่ขน้อยลืมเอาสู่ปู่ฟังค่ะ
เออ
มื้อเช้านี้แม่ขน้อยนั่น มาบอกสู่ฟังว่าเราฝันเห็นปู่ว่าซั่นบ่เคยเห็นปู่จักเที่ยดิ ได้ยินแต่ชื่อ
โอ้
ได้ยิน
ย่างเขาสิ6 61แล้วเรียกบัว
อันได้ยินแต่ชื่อนี่ล่ะมื้อคืนเราฝันว่า ปู่ อันมาเอาปิ้งเนื้อมาให้ฮื้อใดบุนี่
โอ้
กับข้าวเหนียวว่าซั่น
ผมเนี่ย ว้ายมันก็ค้างอยู่แล้วคือแล้วมัน บอกเลขก็ได้
อายุปู่เท่าไหร่ก็ครับปีนี้
ย่างเขา61แล้ว
โอ้ค่ะ
เออเอา61แล้วมันเคยออกเนี่ย
61เนาะปู่เนาะ
เออออกล่างไหม
ค่ะ
61เคยออกล่างทีนึงนี่เลย
ค่ะปู่
เดือนที่แล้วแล้วมากเลยนะ
ค่ะ
มาโดน ออกมาอยู่
ค่ะ
61เอาเลย61บอกใจแล้ว
ค่ะ
พาน้ำแปดน้ำ พาน้ำแปดน้ำแปดน้ำพาน้ำเจ็ดน้ำแปดเขา6 7 6 8เป็นที่น้ำแล้ว ตีมัวตีเดียวตัวเดียวให้มัน
768ติปู่
ให้ความจักรวาลนะ
ค่ะปู่
เออนั่นละ ก็ที่แรกก็คือย่างเขา61นั่นแหละ
ค่ะ
มัน ยาตัวนี้ ปรากฏว่าใส่ดีดีเลยปูก็ใส่ แต่มันจะขายยากดิ
ยาไหนครับปู่
ต้นข้อจักรวาลต้น ก้นจำต้นช่วงเขานี่ละ
โอ้แต่ก่อนนี่มีหลายอยู่เดี๋ยวนี้บ่เห็นปานใดครับปู่บ่ค่อยเห็น
โอ้เห็นแล้วว่าปลูกไว้เนี่ยมันเป็นยา ต้านโรคมะเร็งแล้วก็รักษาโรคมะเร็งไตนะ
ค่ะ
แต่พอเนี่ย บ่ได้เป็นมะเร็งไตนี่แหละไตเตี้ยมไต บวมไตหยังเนี่ยต้มกิน
ค่ะ
ต้มกินต้มอาบ แต่คือเขาว่าไว้สิละพวกไตเตี้ยมเหี่ยว คัดคัดคึดเกิดมึง
ค่ะ
ลูกหมากต้มหยัง ลูกหมากโตหยังมันนี่แม่นหมดละครอบจักรวาล ทั้งห้าว่าเขาในหนังสือเขาเขียนไว้
ค่ะ
ครอบจักรวาลทั้งห้าเรียกว่าต้นของเขาเฮานี่
ค่ะ
มะเร็งไต อย่างเดียวมะเร็งไตอย่างเดียว เหี่ยวขัดเหี่ยวหยังมื้อนี่ละ
ค่ะปู่
เป็นเบาหวานก็เศร้าเด้เบาหวานเด้อ
ค่ะ
เอาต้มเด้อผู้ใดเป็นเบาหวานต้ม ดังได้ยาตัวนี้ดัง คน เอาไปกินหลายแล้ว
ค่ะ
เอาไอ้จบไปได้เมื่อไหร่เมื่อเดี๋ยวก่อน
เอออันพอดีเวลานะคะปู่
ไอ้เงินมันเวลาพอดีมันวะ
ค่ะเวลาพอดีค่ะ10 นาทีค่ะ
ขอโทษ และไอ้ป้อน FC เด้อ FC ทั่วประเทศ ผู้อยู่ ทางนี้ก็ให้ปลอดภัย ไปกดเบิ่งเนี่ยก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้เบิ่งแล้วรวยนำเนี่ย กดมื้อเดียวไม่ค่อยหนีไปทางอื่น
<laughs> ค่ะ
อยู่ใต้แดนมีแต่แฟนคลับเด้ที่เกกับแฟนคลับอุบลกับแฟนคลับ สุรินทร์กับแฟนคลับหลาย
ค่ะ
สายแก้วก็นี่มีสายแก้วก็นี่มีแต่แฟนคลับเลยภาษาแก้วจันทบุรี มันงานหมดแล้วจัง เคยส่งยาไปให้หมดเดี๋ยวสะแก้วทั้งเดี๋ยว
ค่ะ
บุรีรัมย์มันแม่นหมด
ค่ะ
ก็ให้ ผู้ใดเคยฉีดวัคซีนก็ต้มมันนี่กินมึงเด้อ ล้างจืดนี่ละใบจัก4ใบ5ใบนี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าให้กินดูเด้กินมื้อนึงเว้นไป มื้อรุ่นกินเองสินะ
ค่ะ
แล้วก็จัก3เที่ยนี่ก็พองดไปเลย บ่ให้กินดูพอเดี๋ยวมันสิจาง
ค่ะ
กินต้าน ปวดแข้งปวดขาปวดยังมื้อนี่มันเกี่ยวกับฉีดยาวัคซีน เป็นโรคผู้บ่เคยเป็นโรคเบาหวานก็ว่าเป็นเบาหวานเลย
ค่ะปู่
มีความสุขความเจริญเด้อแฮปปี้บ่ให้มีโรคมีภัย อยู่เหมือนคนเนี้ยนี่สุขๆคนหมานก็มีคนเอา น้องแมวมาเฮ็ดก็ได้2 253
ค่ะ
กับอัน23นี่ละ
ค่ะ
หรือ32นี่ละ กลับไปได้
ค่ะ
นั่งว่ามันเลข20น่ะแล่นติ้วๆมาหา
ค่ะ
มีความสุขความเจริญเด้อครูจันทรกับหมาตายไว้ซักกับบังสกุล
ค่ะ
เราว่า50กับ53เท่านั้นล่ะ
ค่ะปู่
มีความสุขความเจริญสุขๆมันมัน อยู่เหมือนคนเยื่นคนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษา ละคุณพระรัตนตรัยคือเนี่ย ไปสรณคมคือ พระศรีสิมาเกิดนี่ มันสีเดินใต้แดนก็ให้ปลอดภัยรักษาอยู่ใน เบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาว่าค่อยที่เวไกล ระเบิดมันบ่ฮู้จักอิหยังเด้
ค่ะ
คนยังค่อยฮู้จักความคนบ่มีศีลมีธรรมจังซี่ล่ะมันก็ สู้กันไปจังซี่ล่ะสิ่งใดมันบ่มีความสุขดอก
ค่ะ
เจริญนี่ คุณหลวงปู่สุขหลวงปู่ศิลารักษาคุ้มครอง แฟนคลับทั่วประเทศแล้วก็แอดมินด้วยกันเด้อเดินทางปลอดภัย
ค่ะ ค่ะปู่
ปู่ศิลาคุ้มครองปีใหม่นี่ก็สวดมนต์ข้ามปีต่ออายุเด้อผู้ใดก็เลย
ค่ะปู่
เจริญพรเจริญ
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแล้วก็ครูจันทรเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาน้องแมวนะคะเพิ่นมาเห็นมื้อวานนี่พี่น้องมื้อวานนี่เป็นมื้อวันอังคารนะคะพี่น้องคะเพิ่นมาเห็นมื้อวานนี่253นะคะ253แล้วก็32บัดนี้นะคะเลขที่ปู่เรานั่งได้20เด้อพี่น้องเด้อครูจันทร50กับ53ค่ะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะแล้วก็ครูจันทรแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางทางเบอร์ทั้งมวลมณีของปู่ยาเทวดานะคะและก็ครูจันทรค่ะมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี